สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็ คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะครับของวันนี้นะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแท้ติดรถนะครับของ Toyota Camry Hybrid นะครับเป็น เอ ซี วี ห้าสิบ นะครับหรือ เอ ซี วี ห้าสิบ นะครับขอบ สิบเจ็ด นิ้วลาย สิบ ก้านนะครับตัวนี้เป็นตัว Hybrid นะครับเป็นตัวท็อปสุดแล้วก็นิยมนะครับมาจนถึงปัจจุบันเลยอมตะมากนะครับสำหรับลายนี้ นะครับลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหาล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับที่เป็นลายสิบก้านลายนี้อยู่นะครับบอกได้เลยว่าของเราใกล้หมดแล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่ชุดเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับจะติดอยู่กับยาง Bridgestone Turanza ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ นะครับถ้าโค้ดที่เป็น ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ จะเป็น Turanza รุ่นปัจจุบันนะครับตัวนี้จะเป็นยางติดรถนะครับ โอ อี เอ็ม นะครับก็คือโรงงานเรียกใช้นะครับติดโรงงานมานะครับก็คือ Bridgestone Turanza นะครับลายของเขาจะเป็นลายสิบก้านนับดูก็ได้นะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับผมที่เขาเรียกกันลายสิบก้าน นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับว่าล้อแท้เป็นยังไงนะครับทำไมผมต้องให้ดูเพราะว่าล้อนี้มีล้อปลอมนะครับแต่เราขายล้อแท้ นะครับอันนี้นะครับผมโตโยต้านะครับชัดเจนนะครับโลโก้โตโยต้านะครับลบไม่ได้นะครับอันนี้หล่อมากับล้อแม็ก ขอบ สิบเจ็ด กว้าง เจ็ด นะครับอ่าเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นกว้าง เจ็ด นิ้วนะเมื่อกี้ล้อ ซี อาร์ วี สิบเจ็ด กว้าง หก นิ้วครึ่งเท่านั้น อันนี้กว้าง เจ็ด นะครับ offset สี่สิบห้า นะครับอันนี้เป็นล้อแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรับประกันนะครับผม ตัวนี้นะครับลายนี้ผมเคยเจออยู่ช่วงหนึ่งนะครับลูกค้าส่งรูปมาให้ดูนะครับว่าเป็นล้อแกะใหม่ราคาเท่านี้นะครับมันน่าจะอยู่ประมาณสักชุดหนึ่ง หกเจ็ดพันถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมก็เลย บอกให้ลูกค้าส่งรูปล้อแม็กมาให้ผมดูหน่อยนะเพราะตอนนั้นเป็นรูปอยู่ในกล่องพอส่งรูปแม็กมาให้ดูนะครับผมรู้เลยเป็นล้อปลอม นะครับเพราะว่าผมอยู่กับล้อพวกนี้ทุกวันนะครับบางทีผมมองปุ๊บผมรู้แล้วคือลายมันเหมือนกันแต่ก้านมันเล็กนะครับเพราะฉะนั้นที่สิ่งที่ผมอยากบอกคืออะไรที่ผมอยากบอกคือล้อนะครับมันมีจุดตายวิธีดูล้อแท้ล้อปลอมอยู่นะครับผมอย่างที่ผมบอกถ้าเป็นล้อแท้โตโยต้าก็ดูข้างหลังล้อแท้ Honda ก็ดูข้างหลังมีคำว่า Honda เป็นต้นนะครับ ล้อพวกนี้ มากับรถคันเป็นล้าน นะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาเขาจะบอกเลยเลยว่าราคาล้อ จะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของราคารถนะครับแม็กเปล่า หกเจ็ดพันเป็นไปไม่ได้นะครับผมผมบอกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสเจอล้อปลอมมีสูงนะครับแต่ร้านเราไม่มีของปลอมเรามีแต่ของแท้เท่านั้น รับประกันนะครับร้านเราอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับชื่อร้านต้นยางยนต์นะครับเรามีเว็บไซต์ของร้านก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เจ ออโตแม็ก ดอท คอม นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจล้อลายไหนก็ตามเข้าไปเลือกดูในเว็บได้นะครับรับประกันล้อทุกล้อในเว็บเป็นล้อแท้ นะครับผมเอาของแท้มาขายนะครับผมล้อปลอมมีขายไหมผมเคยมี ถามว่าได้มายังไงผม turn ลูกค้ามาพอลูกค้าเขาไปโดนหลอกนะครับแล้วเอามา turn เพื่อเปลี่ยนเป็นล้อแท้ผมก็ต้องต้องรับ turn เขาไม่งั้นเขาก็ไม่ซื้อของผมนะครับแต่ว่าเวลาผมขายเนี่ยถ้าเป็นล้อปลอมผมบอกล้อปลอม นะครับถามลูกค้าที่เคยซื้อไปก็ได้ผมรับประกันเลยผมบอกเลยแต่ราคาถูกกว่าครึ่งนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีผมมีแต่ล้อแท้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจไม่สะดวกมา ผมมีบริการจัดส่งต่างจังหวัดทั่วไทย นะครับหน้าร้านติดตั้งฟรีในกรุงเทพและปริมณฑลเก็บเงินปลายทางได้ นะครับถ้าแล้วก็มีเบอร์ติดต่ออยู่ภายใต้คลิปนะครับก็จะมีเบอร์ลงท้ายด้วยแปดหกห้าศูนย์ ของเฮยต้นแล้วก็ของผมเนี่ยลงท้ายด้วยเจ็ดสี่สี่สี่ของก๊อฟอยากคุยกับใครโทรไปได้เลยเบอร์เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับอยากคุยกับผมเอาเบอร์โทรศัพท์ add ไปเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับแล้วทักไลน์มาเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับเดี๋ยวผมบริการให้นะครับแล้วก็คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเรายังมีล้อดีๆอีกมากมายนะครับเกือบสี่ร้อยชุดอะที่อยู่ในร้านนะครับบางทีมันไลฟ์ไม่หมดจริงๆมันเยอะแต่ถ้าลูกค้าท่านใดหาล้อลายนี้อยู่หาไม่ได้เลยไม่รู้อยู่ไหนทักไลน์มาได้เผื่อบางทีเรามีนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับ